ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยละกันนะครับผมก็มาอยู่ผมเช่นเคยตันจอดดีโอนั่นเองนะครับก็ในวันนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire เหมือนเดิมนะครับตอนนี้นะครับผมจะอัปเดต rank นะครับ คือ นี่ครับ rank ผมคือผมยังไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนะทุกคนแต่ที่รู้ตอนนี้ใกล้จะขึ้น diamond แล้วนะทุกคน วันนี้ คลิปนี้ผมขอเล่นแค่ตาเดียวก่อนนะครับ เพราะว่าผมขอไปเคลียร์ข้อมูลก่อนนะครับเพราะว่าข้อมูลเต็มนะครับทุกคนเหมือนเดิมครับ โอเคงั้นเดี๋ยว ไปในเกมเลยดีกว่าครับเดี๋ยวงั้นตัดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับ เอาไปหนึ่งนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ตัดกันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับทุกคนคือผมตัดตอนที่แบบว่ามันลงมาเลยดีกว่านะมันจะได้เร็วๆนะทุกคน เพราะว่าสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันเพราะว่าที่แบบว่า4 วันนะทุกคนเพราะว่า ผมได้ทำคลิปอันนั้นนะผมตามจริงผมทำคลิปแล้วนะคุณแต่ว่ามันข้อมูลเต็มนะเพราะว่าคลิปนั้นก็คือผม แป๊บนึงมีคน มันอยู่ด้านบนทุกคน ขึ้นไปชาร์จ โอ๊ย ตาย โอ้พลาด พลาดเฉยเลยทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ ลงนี้ดีกว่า พลาดพลาดทุกคน เช็ค airdrop กันดีกว่านะ ดูว่า airdrop จะมีอะไรให้หรือเปล่านะ ตามจริง airdrop ก็ไม่ได้มีอะไรนะทุกคน แต่มันก็มีอยู่นะทุกคนของ ขอเช็คของก่อนละกัน โอ้ยเอาว่ะของดีด้วย นี่ของดี AW นะทุกคน ก็ได้อยู่ทุกคนไม่ดีมากแต่ก็ได้อยู่นะ AW ผมไม่ค่อยถนัดแต่ผมก็พอเล่นได้นะทุกคน ขออภัยเมื่อกี้นะทุกคนผมจามนะทุกคน ผมจามโอ้ จาม โอเคนะครับตอนนี้ผมก็กลับมานะครับ ผมขอตัดตอนที่ผมจามนะครับเพราะว่า มันดูแบบว่าทุเรศเกินนะผมขอใช้คำหยาบนะ มันดูทุเรศก็ที่ผมหายไปเพราะว่าผมแคมป์นะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมค้างไว้แล้วผมไปอาบน้ำด้วยทุกคน คือมันรู้สึกมันร้อนมากนะทุกคน ก็เลยทนไม่ไหวนะครับก็เลยไปอาบน้ำคาคลิปนะครับผมก็เลยแคมป์นะทุกคน โคตรร้อนอะทุกคน และอีกอย่างผมก็เป็นภูมิแพ้นะทุกคนผมก็เลยอาจจะจามเยอะนิดนึงครับ แต่ตอนนี้ของผมไม่ฟูเลยนะทุกคน พอดีนะผมเล่นแคมป์ด้วย แต่ก็ต้องดูไปเรื่อยๆครับทุกคน ดูก่อนนะว่ามีคนหรือเปล่านะ ดูก่อนนะมุมนี้ ผมกลับมาที่เดิมนะลงสีนะว่าจะมีคนหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็เหลือ10คนสุดท้ายในแมปนะ คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมอยากได้ที่หนึ่งทุกคนแต่ว่า ด้วยนะแต่ของมันยังไม่พร้อมนะทุกคน ยาก็ยังไม่พร้อมเลยทุกคน ปั๊มจริงๆมีแค่2กล่องเองนะทุกคน ก็ไปเรื่อยๆนะทุกคน ตรงนี้มีคนหรือเปล่านะไม่มีนะทุกคน ดูครับ ขอลงมาลงสีนะทุกคน ว่าจะมีคนหรือเปล่านะ นี่ครับเก็บยาก่อนนะทุกคนโอ้ยยาเพียบเลย นี่ยาสิ่งสำคัญนะทุกคน นี่ครับฟาร์มแอบมาฟาร์มของที่ลงสีก่อน ลูกกระสุน เก็บมาก่อน ก็ต้องทุกคน อุ้ย นึกว่า1,500ทุกคนแต่ไม่ใช่ แลกอันนี้มา เฮ้ยมันอยู่ตู้ม่วงทุกคน ไปไล่ล่ากันเลยทุกคน ถ้าคลิปนี้สั้นก็ต้องขออภัยนะทุกคน เพราะว่าผม รีบที่จะทำนะเพราะว่า ยังไงนะทุกคนแบบว่า ผมจะได้ทำคลิป challenge อื่นหลานนะทุกคน แต่ว่าพอสมมติว่าผม อัดคลิปนี้เสร็จผมก็จะลง อัดคลิปนี้ต่อนะทุกคนซีรีส์นี้ต่อนะ ใช่ครับอุ้ยตอนนี้วงมาอยู่ที่ผมนะทุกคนในแผนที่นะทุกคน ครับ พอสมมติว่าผมลงคลิปนี้เสร็จผมก็จะ มาอัดคลิปต่อนะครับเกี่ยวกับซีรีส์โกติฮิโรอินะทุกคน เพราะว่าผมจะต่อเป็น EP นะทุกคนน่าจะรู้นะ ตอนนี้มีคน โอ้ย ตอนนี้เหลือ3คนนะทุกคนโอ้ย นะทุกคน อ๋ออยู่หลังนั้นแน่ เดี๋ยว2คนสุดท้าย ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ยิงไปก่อนเปิดประเดิมไปก่อนยิงรถไปก่อน ดู มีคนหรือเปล่า ตอนนี้คือดูเดือดเลยนะทุกคน อยู่ไหนนะทุกคนโอ้ยนู่นไงนู่นไงขี่รถนอกหมอก โอ้โหยิงว่าว <laughs> ยิงว่าวทุกคน โดนโดนโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดวิ่งไม่ได้ทุกคน อุ้ย หัวแตกทุกคน โอ้โหโดนยิงหัว โอ้มาได้ที่หนึ่งนะทุกคน โอ้โห ดูว่าจะขึ้นไดมอนด์หรือเปล่านะทุกคน ไม่ขึ้นนะทุกคนโอ้โห อีกนิดเดียวจะขึ้นแล้วเนี่ยทุกคน โอเค โอ้โหอีกนิดเดียวก็จะขึ้นแล้วนะทุกคน โอ้ยงั้นคลิปนี้ผมขอแบบว่าขอตัดไปเป็น EP นะ ขอตัดไปเป็น EP 6แล้วกันนะการขึ้นไดมอนด์นะโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคนะฝากให้กดติดตามไปถึง 1,000 ด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของเพลงด้วยนะทุกคน โอเคนะครับก็ นะนั่นแหละนะครับก็ นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไดมอนด์นะจะเป็น EP 6 หรือไม่ก็ EP 7เนี่ยที่จะขึ้นไดมอนด์นะ เพราะว่าที่ผมตัดเพราะว่ามันต้อง ข้อมูลเต็มนะทุกคนโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย